ต้มปลาต้มปลา ต้มปลานิ่น สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อืม สุกแล้วไปเจียวกันมา น้ำปลาร้า ลายแต่ว่าเสื้อผ้านะ
บ่หนา
คือบ่เอาลงไปปั่น
นี่หน่อยเดียว อันมันเห็นเป็นเนาะ มันอยากให้ไป
ต้มปลานิ่นใส่มะขามใส่น้ำปลาแดก
อยากซักแล้ว นี่สั่งไปซักแล้ว
อืม
ตากไว้ซะก่อน
น้ำปลาแดก นัวแล้วทุกคน เอาผักกระแยงหอมลงเลยเด้อ อืม ต้มปลานัวๆแซ่บๆต้มใส่ผักกระแยง หอมแพรวหอมปอกใส่เบิดทุกหอม แซ่บแซ่บ <coughs> แจ่วกับต้มปลาต้มบ่ได้ใส่พริกเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดแจ่วเอา ทำแจ่วเอา หอมห่วยๆเลยผักกะแยงจ้ะต้มปลายามฝนใส่ผักกะแยงแซ่บ นัวนัว ตักเสิร์ฟเลยบัดนี้ทุกคน รัวๆเลยนะจ๊ะนะต้มปลา กับข้าวเช้าเฮา ผักสองถ้วย เรียบร้อย